โอ้บ่ายบ่าย บ่ายโมงปลายๆหรือว่าคำเมืองว่าบ่ายบ่ายน้อย <laughs> น้อยตัวใดบ่รู้เด้อ ข้ายังไม่ได้พักเลย ยังรดน้ำยังไม่เสร็จเลยโอ้โหฝูง ฝูงปลาซิว แหวกว่าย โอ้สวยสวยสวย ปลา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  เห็นปลาซิว แหวกว่ายน้ำอยู่ไหวๆปลาซิวอ่าวเลย ภาษาบ้านเฮาสันโตใหญ่เขาเอิ้นปลาซิวอ่าว สันปลาซิวน้อยๆเอิ้น ปลาซิวอ่าว <laughs> ปลา ปลาซิว อ่าวมันหลายอ่าวดิอ่าวน้อยอ่าวใหญ่อะ เหมือนผึ้งอะ ถ้าผึ้งทาง ลำปางว่าผึ้ง ผึ้งเชียงใหม่ว่าผึ้ง ผึ้งลำพูนว่าผึ้ง <laughs> ซ้ำใหญ่อะผึ้งลำพูนนี่หางใหญ่นะผึ้งลำพูน อ่ะปลาน้อยออกไปเลย ข้าตักน้ำรดต้นไม้ข้าก่อน ยังไม่แล้วดี เอาอีกหน่อย เอาให้ครบเซต เดี๋ยวมันจะให้ เห็นว่าโอ้ที่ข้ายังบ่ลด ลดจะต้นอื่นข้าก็รออยู่ร้อนว่ะ ต้องลดให้ครบ อ่า ลดลด ไม่เยอะแต่ลดทุกวัน เน้นขยัน เน้นขยัน เน้นความขยัน ลดทุกวัน แต่ลดไม่เยอะ เน้นความขยัน ความขยันนี่ ทำให้คนเจริญขึ้นมา ขยันขันแข็ง ขยันแข็งแรงเอาไปปลาไปปลาไป ห้ามมาเกือกค่ะ เดี๋ยวขึ้นมาบนบก ข้าไม่รู้ด้วยเด้อ ขึ้นมาบนบก จับ ปลาปล่อยบก จับนกปล่อยน้ำมีบาปนะ จับปลาปล่อยบก จับนกปล่อยลงน้ำมีบาป อย่าหาทำไปหน่อย อ่า โอเค โอเคโอเค ชุ่มฉ่ำ พักยกก่อน โอ้เจ้าปู่ เจ้าตูบเจ้าที่เจ้าปู่เอ้ย งวดจะถึงนี้ให้โชคลูกหลานหน่อยเลย เออ ให้ได้ที่หนึ่งจะได้กินได้ทานให้นะโอ้ยจะเอาหัวหมูมาถวายเลยนะ เออพี่อู้เล่นนะ ขอให้ถูกเถอะนะ เอาหัวหมูมาถวายเลยแหละ เออเอาแบบปังๆเลย หัวหมูหัวไปเล่นเลยยิ้มตุ้ยๆเลย ผูกโบอีกต่างหากเลย เออ โอ้นั่น ขยะอีกแล้วครับท่าน โอ้ทำไมมันทิ้งมันทิ้งขยะ นู่น ลอยตุ๊บปองอยู่นู่น โอ้โห เดี๋ยวต้องไปเอาขึ้นแล้ว ให้มาจากต้นทางนู่นเลย โอ้ทำไมเขาขยันทิ้งจังเนาะ ทำไมไม่รู้จักจิตใต้สำนึก รักษาแม่น้ำลำคลอง เดี๋ยวจะต้องเอาขึ้นแล้ว ไป กลับไปเอาขยะขึ้นก่อน ค่อยๆเตียว เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวสวลื่น สวลื่นนี่ไม่เหมือนคนหนุ่มคนสาวลื่นนะสวลื่นนี้อะไรหายากนะ หาอะไรยากนะ เอามานะ เออ เอามา นี่ขึ้นก่อน ถ้าเขาไม่รู้ค่อยว่าเฮาน่ะก็ทิ้งนั่น เออเพราะมันมาเข้าอยู่ เขตเลี้ยงไก่เรานี่ โอ้เดี๋ยวแต่แต่เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนเอ้ยจำได้ ทำไม้เกาะวันนั้นเออนี่นี่ แน่โอ้โอเค ได้แล้วได้แล้วไม้ไม้เกาะละ ขึ้นก่อน ปล่อยผ่านไม่ได้ เราไม่ใช่คน จะปล่อยปล่อยอะไรผ่านง่ายๆโอ้ย สุเขาทิ้งทำไมเนาะทำไมไม่รู้จักรักษา แม่น้ำลำคลอง ถุงยังเก่าเลยเจ้าเก่าเลยมั้งนี่ เป็นลักษณะคล้ายๆเก่าๆเลย เออนิสัยมันนะ เหมือนเก่าเลยอุปกรณ์ขยะมันน่ะ เหมือนเก่าเลยอันเดิมเลย บุคลิกเจ้าเดิมบ้านหลังเดิมเนี่ยทิ้ง โอ้ยนิสัยมันนะ ถ้าว่าเอง สร้างสุขานิสัยใหม่เถอะเว้ย นิสัยนี้ไม่เอาละ เอาดูดิ โอ้ เจ้าเก่านั่นแหละ เอาไปทิ้งไหน ฮะ เขาไม่จับเด้อ เกิดเป็นขยะสารพิษ ไปใส่ในห้องนี้ไว้ ใส่ในห้องหรือเป็นนี้ไว้ สองถุงละ ถุงนั้นก็วันนั้น ถุงนั้นก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดู ลักษณะเดิมเลย ไหนล่ะ เอาอันนี้มบไปนี่ เนี่ย บัดดี้มันน่ะ อาการเดียวกันเลย นี่ครับ โอ้เจ้านี่ เนี่ย เจ้าเดิมนี่นี่เจ้าเดิมเลยนะ อาการเดียวกันเลย โอ้เดี๋ยวฟ้องขอแจ้งท่านพ่อหลวงเด้อ หลวงเอ้ยเดี๋ยววันหลังประกาศหน่อยเด้อ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีสุขานิสัยที่ดีเลย มักง่ายเกิน เพื่อนก็มีถุงดำให้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปใส่ถุงดำวันหลัง เอาเบสิกก่อน เขาไม่นั่นเขาเข้าใจว่าเฮาน่ะก็ทิ้งนี่ แต่เฮาเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวค่อยไปทิ้งนู่น ที่ทิ้งที่มันถูกต้อง อันนี้เอาไว้นี่ก่อนเด้อ เบสิกก่อนข้าจะต้องพักจะกินกาแฟกาแฟอยู่ เออนิสัยไม่ดี เดี๋ยวบอกพ่อหลวงแล้ว ให้พ่อหลวงด่ามันละ เฮาด่าเขาบอกหู ต้องให้ผู้นำชุมชนน่ะด่า เฮาด่าเขาไข้หัวใส่ ว่าไอ้นี่สิงตึงเขาว่า ต้องให้พ่อหลวงเป็นคนด่าเพราะเป็นเป็นผู้นำชุมชน เหมาะสมที่จะเป็นผู้ด่าเพราะเป็นมีอำนาจมีหน้าที่ เฮาเป็นแค่ลูกบ้าน